พี่น้องมึงดูค่ะพูน่ะ โอ้ ติ๊บเข่าใหญ่ติ๊บเข่าใหญ่ยักษ์ พี่น้องมึงดูติ๊บเข่าใหญ่มาคุยลาบสดๆไปเนี่ยค่ะ ติ๊บเข่าช่วงนี้สามสี่มือมันนี่พี่น้องจะเห็นติ๊บเข่าใหญ่เนาะพูน่ะโอ้โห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 มันก็เสียไว้ซ้ำนี่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมครับพี่น้อง แล้วเวียกแล้วงานแล้วอีหลีอยู่ค่ะ เมียนเฮียนเมียนสารซอยไม่เจี๊ยบเนาะค่ะ ซอยกันเรียบร้อยละผู้ซ้ายก็ขยันขันแข็งค่ะของวัดของว้าของเต้นของหยังเนี่ยเพิ่นก็ซอยกันปึ้งปังปึ้งปังก็เลยซื้อเนื้อสดๆค่ะเนื้อสดๆมาก้อยพี่น้องเห็นเนื้อปะ เบิ่ง เอาว่าเสริมเอาหอมโรย ก้อยให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วเนื้องามงามมื้อนี้นะมึงดูพี่น้อง ซื้อเอามาเสริมกับแม่น่ะมากด้วยเวลาให้บุญเฮ็ดงานเนี่ยบ่ค่อยบ่ค่อยแบบนั้นนี่ค่ะไปเลือกเอาอยู่ตลาดหรือว่าไปเลือกเอาอยู่หม่องเคียงงามๆเลยมันจะได้ดีกว่าที่เฮาแบบบ่ต้องขาพร้อมเนาะพี่น้องเนาะนั่นน่ะได้เนื้อมาก้อยขมๆ ก้อยใส่ดีขมๆค่ะ ตะไคร้สดกัดน้ำแน่พี่น้องข่าอ่อน มักลิ้นไหม้หัวหอมบักพริกสดโรยลงไปบัดนี้ค่ะ แตงไว้กับผักพวกค่ะพูนะมาพี่น้องโอ้ยก็อุ่นใจตับอันยังก็ ติบข้าวใหญ่นี่ล่ะ ก้อยขมๆแซ่บๆน้ำกันค่ะ ในเวเรื่องนั้นสุดก็จะไปส่งเอกสารเอกสารเนาะค่ะ เหลือเล็กๆน้อยๆน้ำเมียน้ำตาลปัดกวดแม่เราก็จะเก็บเอง อืม อืม น้ำในอ่างน้ำแข็งกับเมื่อสบบัม
น้ำของคุณนะ
โอ้ อืม
เบิดเลยมั้ง
แล้วให้แม่ครัวมาเลย
เบิดแล้วทำไมเจี๊ยบ
อืม อืม ลืมไหม เพิ่นบอกให้ แนวอยู่แนวกินกะ บ่ได้มาเว้ามาคุยกับพี่น้องเพราะว่าหยังติค่ะ เฮ็ดเวียก หามาเฮ็ดเวียกซอยเพิ่น ขาจะทายก็สิจั่งใดอยู่เนาะค่ะ ไม่ว่าหลังก็แล่นวุ่นหมดงาม แม่ครัวเพิ่นก็มี คุ้มนี่เพิ่นก็บ่หลายแล้วเพิ่นก็เฮ็ดงานเก่งค่ะ แขกก็พอดีพองาม อืมตกใจหมด จากนี้ต่อไปก็ คอยให้เราตัดสินใจค่ะ ว่าลูกเต้าเพิ่นก็จะไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน ไปอยู่ผู้เดียวเลยบ่บุ อืม เนื้อพอพอพี่น้อง อืม อืม แซ่บเลยอ่ะ อืม ส่วนแล้วงานหนึ่งงานหนึ่ง พี่น้องบ้านเขาขนาดว่างานไม่เจ็บเนี่ย บ่ถือว่างานง่ายหลายก็ หลักแสนบนนี้พี่น้องอืม อืมกลายไปเรื่อย ได้เห็ดของ เครื่องของน้ำ น้ำพระน้ำหยัง กระหลาย ของที่เขาเฮ็ดพระสอบพระศาสตร์ คันแม่นซื้อเต็มก็แห้งหลาย อืม บาม ว่าแม่ถังน้ำแข็งบ้านเขาอันนึงบ่
เนี่ยนี่วิ่งมีน้ำแข็งอยู่
แมน แต่ว่าเขาจะเห็นแล้วเขาจะมาหาบ่เด้
มาแล้วบอกกันแล้ว มีน้ำแข็งอยู่ดิแยกไว้แล้วนะเห็นไหมของเขาน่ะ
เขามาเหมือนมาถอยเลยก็ขึ้นรถซาเล้งเลย เหมือนเลย
เนี่ย ปันไปเช่าแล้วเขามาตากไว้มันเราก็ไปคืนมันครับ ผ้าเหลืองเลย
อืม อืม มาแล้วค่ะมากินข้าวน้ำกันพี่น้อง
รถจะแหนไปแล้วครับ ไปแล้ว
ทีมงาน เพิ่นไปยกสะดุ้งเพิ่นโทรมาหา
คุณโทรมาเอาป่าตุ้งมาเซ็นถึงได้ไหม
อืม
ไอ้หนึ่งมันเดือนเดือนเมกเลย
อืม
หรือว่าหยากันสม
เพิ่นโทรมา ป่าต้มกระเทือก สวยได้บุญแล้วงั้นน่ะป่าลงไปยุกโกนสวยหมดแล้วนะ อืมพริกหอม อืม ขาเพิ่นมีชีวิตอยู่พี่น้อง เพิ่นก็เป็นอ้ายใหญ่หมู่สมมติว่าว่าไม่อ้ายใหญ่หมู่อ้ายน้องเพิ่นเด้อ ในหมู่ในพวกของพ่อของแม่เขาเสริม เพิ่นก็เป็นเป็นอ้ายเป็นนุ่งหมายถึงพ่อผู้เพิ่นเสียน่ะ ไปกินไปเรียนบุญบ้านบุญพระเวท ไปมาหาสู่ เริ่มต้นจากเสาเสริม เป็นเด็กน้อยมาเล่นน้ำเพิ่น เล่นอยู่ทงอยู่น้ำ เผาเขาหลอกเขาล้ำเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ดำให้ดำนาซอย ตามภาษาเด็กน้อย นั่นล่ะ เขาอยู่มาสองมาสาม พอย้ำเดือดร้อน เพิ่นก็ยื่นมือเข้าซอย อืม ยื่นมือเข้าซอยมันเงินก็บ่หลายอ่ะ แต่ว่าด้วย คือความเป็นเฮาเนาะนี่เพิ่นดีนำ ก็ฮักแพงกันมาตลอด แต่ว่าบ่ค่อยได้มาช่วงหลังๆนี่ล่ะเพราะว่าพ่อเลาอั่นผู้สูญเสียเนี่ย เพิ่นก็เริ่มแบบ ระแวงหรือว่ากลัวอิหยังนะ เพิ่นก็บ่อยากให้เห็น สภาพตอนเพิ่นป่วยหลาย อืม เราก็มาเยี่ยม มาเยี่ยมมายามอยู่ตลอดอยู่ค่ะ มาเยี่ยมมายามอยู่ตลอดอยู่ แม่บ่ได้ถ่ายเนาะ
ว่าบ่ยาน ว่าบ่ต้องยานแล้วยานกินยานแล้วผมได้
อืม แซ่บไหมเนาะแซ่บ คันแม่นมัน มันเป็นแนวกินหลายๆเนี่ยแฮง
บ่เป็นหยัง
มันกินอยู่นี่ก็ เฮ็ดกินกันก็กินแล้วคือเพิ่นกิน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สู่เพิ่นกิน หมู่พวกเพื่อนฝูงหรือว่าญาติผู้ใหญ่ ก็ได้เห็นกันยามเจ็บยามไข้หรือว่ายามจั่งซี้ล่ะนี่พี่น้อง อืม อืม แซ่บค่ะ อืม กินสามเฮียก็บ่หมด กินข้าวใหญ่ เนื้อสามร้อยกว่าบาท มีเงินเซ็นป่ะเนี่ย ก็เห็นเพิ่นเซ็นอยู่ ผู้ละคนมันก็บ่ได้เอาไว้ ซื้อไว้ประดับตู้ บ่ได้มาใส่ในชีวิตประจำวันดอกพี่น้อง อืม หน่ายอยู่ในกล่องก็แบบเล็กเดียว อืม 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 ฮะ อืม อืม พอแล้วครับ เอาละเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ พาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำน้ำกันอยู่บ้านงานอีกคือเก่าค่ะเป็นมื้อสุดท้ายก็แล้วเวียกแล้วงานแล้วไปนะค่ะ อันนี้ไปก็เดินหน้าต่อไปเนาะค่ะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะสวัสดีค่ะ สมัครพี่น้องนะคะ